โอ้ควันออกด้วยควันออก
ไหน
เห็นไหม
ไม่ เออว่ะ
ภูเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบเขียวๆเหมือนสวิตเซอร์แลนด์จริงๆทุกคนผมดูข่าวรัฐบาลประกาศว่าเขาจะปิดประเทศไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าในประเทศไทยนะฮะตอนนี้ผมเครียด
แล้ว
ทุกคนครับตอนนี้นะครับทุกคนผมเพิ่งมาถึงที่ตุรกีครับทุกคนโอ้โหทุกคนตอนนี้ อยากจะบอกว่าตอนนี้นะฮะเราเพิ่งมาถึงนะฮะผมจะมารีวิวนะฮะทุกคนเดี๋ยวดูนะฮะจะเป็นยังไงทุกคนไปทุกคนครับวันนี้นะฮะเราอยู่ที่เมืองทราบซอนนะครับหรือว่าในเมืองเล็กๆที่มีชื่อว่าอูซุนโกนะครับทุกคนเป็นเมืองที่สวยที่สุดตั้งแต่ผมเกิดมาแล้วทุกคน คือ
อย่าเดินเร็วเว้ย เดินไม่ทัน
เดี๋ยวเดินไม่ทัน
ดาหนาว
ผมจะบอกว่าตอนนี้นะฮะ โอ้โหมือชา คือผมเดินทางเนี่ยผมยังไม่ได้หยุดเลยนะฮะทุกคนมาจากปัตตานีตอนนี้นะฮะ
-3
-3นะฮะแล้วก็ด้านบนเขาทุกคนเห็นไหมดาซูมนี่ด้านบนนั้นนะฮะทุกคนจะเป็นหิมะนะฮะภูเขาด้านบนเป็นหิมะหมดเลยเมื่อกี้ตอนก่อนเรากดถ่ายเนี่ยยังเห็นอยู่นะฮะทุกคนแล้วก็ตอนนี้หมอกบังแล้วมองไม่เห็นทุกคนอยากจะบอกทุกคนว่าเราเดินทางมาตอนวันที่20ใช่ไหมทุกคนพอเราถึงที่ตุรกีเนี่ยผมดูข่าวรัฐบาลประกาศว่าเขาจะปิดประเทศไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าในประเทศไทยนะฮะตั้งแต่วันที่ 21 นั่นแหละแล้วก็เราก็ถึงที่นี่พอดีผมเครียดทุกคนผมจะได้กลับบ้านแล้วเปล่าทุกคนผมถึงวันที่21รัฐบาลประกาศวันที่21พอดีเลยทุกคนครับที่นี่นะฮะเป็นแม่น้ำอูซุนโกลเป็น
แล้ว เราก็ถึงนี่พอดี อุ้ย
lake นะครับทุกคน
น่ารัก
เป็น lake ที่แบบอากาศติด-3นะตอนนี้นะหนาวมากทุกคนดูเป็ดลองซูม
ดินซูมให้หน่อยซูมให้หน่อย
ทุกคนดูเป็ด น่ารักมากทุกคน
เอ๊ะมันเล่นน้ำแบบเยาะเย้ยมากเลย
เห็นไหม เห็นไหม
หน้าตาเฉยมากเลย
น่ารักมากทุกคนไม่ใส่เสื้อหนาวด้วย
ดา10 ชั้นอะ
ผมอยากจะบอกว่าที่นี่นะระหว่างทางที่เราขึ้นมานะครับทุกคนบ้านเมืองคือสวยมากเขาบอกว่าที่นี่นะครับคือสวิตเซอร์แลนด์ของตุรกีทุกคนสวยเนี่ยเทียบเท่ากับที่สวิตเซอร์แลนด์เลยแต่ว่าผมไม่เคยไปสวิตเซอร์แลนด์เพราะมันแพง
ดูวิวหมู่บ้านด้วย
ตั้งแต่ผมเกิดมานะเป็นเมืองที่สวยที่สุดในชีวิตผมเลย
แล้วดินเคยไปที่ไหน
ไม่เคยไปที่ไหนโอ้ควันออกด้วยควันออก
ไหน
เห็นไหม
ไม่ เออว่ะ
ว่าควันออกด้วย
เออว่ะสวยมากเลยวิวดินดู
แล้ว ก็ที่แบบเด่นของตุรกีนะฮะทุกที่จะเป็นมัสยิดจะเป็นทรงแบบนี้ทุกคนมันจะแตกต่างจากที่บ้านเราทุกคน ดูเป็ดหัวเขียวผมไม่เคยเห็นเป็ดหัวเขียวทุกคนเห็นปะ
เอ
หมอกเริ่มหายแล้วเดี๋ยวเรา
อยากถ่ายรูปอ่ะ
อยากถ่ายรูปอ่ะ ถ้ามีโอกาสพรุ่งนี้เราจะขึ้นเขาแล้วก็ไปเล่นหิมะกัน
ขึ้นเขานู่นจริงเหรอ
ใช่เราจะเล่นสกีด้วยไม่น่าเชื่อว่าที่ตุรกีมีสกีมีอะไรอย่างนี้ด้วยทุกคน
เอ๊ะขนาดอยู่ข้างล่างนี่ได้ยังหนาวเจ็บมือ
หนาวมากไม่บนหิมะอาจจะไม่หนาวก็ได้นะ
ใครบอก คิดเอง
คือตอนหิมะตกอ่ะมันไม่ได้หนาวเท่าก่อนหิมะตกนะดารู้ไหม
ไม่รู้
ตอนอยู่จอร์แดนเป็นอย่างนั้นแต่ไม่รู้ที่นี่เป็นอย่างนี้หรือเปล่าที่ร้านอาหารที่เป็นที่ท่องเที่ยวออกแนวแบบถ้าใครเคยไปคาเมรอนที่มาเลเซีย ออกประมาณนั้นนะดานะแต่ว่าปะ
เดี๋ยว
ออกประมาณนั้นนะดินว่า ดาลองลีเอาใส่พ็อปด้วย อันนี้คือพ็อปดา
หนาว หนาวจริงไม่จกตา
ไม่เคยอยู่ในที่ที่หนาวขนาดนี้มาก่อนนะทุกคนผมอยากให้ดูนะฮะหิมะตอนนี้ใกล้มืดแล้วทุกคนเห็นไหม เนี่ยหิมะหมดเลยนะฮะทุกคน ทุกคนดูบ้านเมืองเขานะฮะบ้านก็จะเป็นสไตล์นี้เลยแล้วก็ภูเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบเขียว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 แบบเนี้ย เหมือนสวิตเซอร์แลนด์จริงๆทุกคนยิ่งขาขับมาตอนขึ้นเขานะเหมือนเลยทุกคนนี่ทุกคน โอ้นี่คือโรงเรียนทุกคนริมแม่น้ำนะฮะริมแม่น้ำที่เราถ่ายเมื่อกี้นะฮะทุกคนก็มีโรงเรียนนะฮะไปเจอคนเดี๋ยวใส่หน้ากากก่อน ตอนนี้จะมืดแล้วนะฮะทุกคนนี่บรรยากาศโรงเรียนเหรอโรงเรียนจริงๆเหรอดูดิ This is your school. Hey, what grade are you now? How old are you? How old are you? English สวย
อิงช่วย
อ๋อكم عمرك كم عمرك โอเคได้เอาโทรศัพท์มาเขาไม่เข้าใจภาษาอังกฤษ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราใช้ Google Translate แล้วกันนะฮะทุกคน
Kaç yaşındasın?
Kaç yaşındasın เดี๋ยวผมจะไปถามว่าน้องเขาอายุเท่าไหร่นะ Kaç yaşındasın ผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะคนตุรกีนะผมได้ยินมาว่าเวลาเขาเชียร์บอลอ่ะโหดกว่าอังกฤษอีกปากกาสรายอ่ะไอทีมนั่นอ่ะผมจำชื่อไม่ได้
อะไรอะไร กดสไลด์
เขาเชียร์บอลโหดมากแล้วผมเชื่อว่าเด็กๆที่อยู่ที่ตุรกีเนี่ยเขาค่อนข้างจะคลั่งฟุตบอลนะทุกคนดูเวลาตา
<laughs>
12 12 อายุ12ทุกคน โอ้โห ฮาดะ อ๋อเหรอคุยลำบากไง <laughs> โอเคผมไม่คุยแล้วผมยอมแพ้ ทุกคน เด็กๆนี่อายุ12นี่น่าจะประมาณม.1 ม.6 อะไรอย่างเงี้ยทุกคน
โรงเรียนดูดีกว่าโรงเรียนดีอีกนะ
โรงเรียนดูดีกว่าโรงเรียนผมนะ
Bana bir şarkı.
บอกตรงๆเลยบรรยากาศนะแล้วก็มีเสียงอาซานที่มัสยิดนะทุกคนบรรยากาศดีมากอยากจะบอกนะฮะทุกคนคลิปนี้นะฮะเป็นคลิปเริ่มต้นนะฮะหลังจากนี้จะมีอีกหลายคลิปเลยในตุรกีเนี่ยเป็นแค่คลิป
ไปดูว่าไหวไหมทำคลิปแบบนี้หนาวมากเลย
ใช่เป็นแค่คลิปออเดิร์ฟนะฮะทุกคนคลิปนี้เดี๋ยวดูนะฮะว่าคลิปหน้าจะทำอะไรต่อสำหรับคลิปนี้นะทุกคนโชคดีคลิปแรกของตุรกีครับทุกคนไป